สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชม Toyota Yaris นะครับ สภาพสวยจัดเลยครับ คันนี้ไมล์แท้ 100,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ เครื่อง 1,500 ตัว E ปี 2012 เกียร์ออโต้ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ชุดแต่งรอบคัน สีสวยดำงามแบบนี้เลยครับ ใครที่ชอบสนใจอยากได้ยาริสนะครับ 5 ประตูสุดฮิตเลยครับ ปี 2012 159,000 บาท เครดิตดีออกรถ0บาท ผ่อน 3,600 โดยประมาณนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ รับรองว่ารถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบนะครับ ดูครับสภาพแบบนี้นะครับ 159,000 บาทนะครับ ทนอึดใช้ง่ายดูแลสบายอะไหล่เยอะแยะมากมาย ไปที่ไหนก็ดูแลได้ครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้นะครับ ดิสเบรกครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับ ภายในงามมากๆนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นนะครับ ดูสภาพภายในนะครับ สวยๆ เบาะตึงๆนะครับ เบาะผ้านะครับ นั่งนุ่มๆ ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ สภาพโดยรวมสวยจัดนะครับ มาได้เลยครับ มาได้เลยครับ ดูเบาะนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับคันนี้ติดจอ Android มาให้นะครับ ติดจอ Android ดูหนังฟังเพลงนะครับ ต่อบลูทูธ อินเทอร์เน็ตได้นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับด้วยตัวเองนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวด้วยกับความพร้อมของสมาชิกได้เลยนะครับ ไมล์แท้ครับ 99,600 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ตีว่า 100,000 นะครับ สภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ดูสภาพภายในนะครับ ดูเบาะนะครับ เนียนๆตึงๆเลยครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับ มาลองขับได้ครับ ช่วงล่างไม่ดัง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ใช้งานได้ปกติครับ มาเลยครับ มาเลยครับ เครื่องแน่นๆนะครับ นี่ครับ ยางอะไหล่ไม่เคยแกะนะครับ มาดูได้มาลองขับได้ครับ อยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ก็วันนี้นำเสนออีกฝั่งหนึ่งของกรุงเทพนะครับ ปกติจะอยู่มินบุรีนะครับ วันนี้เจอรถสวยๆจึงนำมาฝากนะครับ เผื่อใครจะสนใจมาชมเช็คดูรถได้ครับ นี่ครับ ไฟข้างก็มี ด้วยนะครับสำหรับตรงกระจกนะครับ โอ้โห งามครับ ราคานี้โทรสอบถามนะครับ จริงๆผมมีอีกคันหนึ่งก็จะเป็นสีขาวนะครับ ตอนนี้มีสีขาวกับสีดำก็เลือกนะครับ สีขาวก็จะอยู่นู่นครับ อยู่มินบุรี สีดำอยู่บางแคนะครับ คนละฝั่งเลย โทรมาเลยนะครับ